สวัสดีวัยรุ่นเมกาทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมอีกแล้วนะฮะ TbomCH นะครับวันนี้เกม Free Fire ที่ Free Fire ก็อัปเดตกิจกรรมใหม่ก็ค่อนข้างเยอะนะครับแต่วันนี้พี่บอมก็จะมาพูดถึงกิจกรรมปักธงนะครับผ่านมาแล้วนะครับถึง5วันคืนนี้ก็คืนที่6แล้วนะครับก็ใครแบบว่ามีเพชรยังเหลืออยู่หลักล้านหลัก10ล้านนะครับผมก็สามารถไปซื้อปักธงได้นะครับแต่วันนี้เราก็จะมาพูดถึงนะครับผม เพชรทั้งหมดที่เกมได้ไปหรือว่าเงินทั้งหมดนะครับที่เราใช้การเติมเกมผ่านมาทั้งหมดเนี่ย5วันนะพี่บอมขอคิด5วันก่อนนะครับเนาะใช้ทั้งหมดไปกี่เพชรต่อวัน ได้ไปกี่บาทต่อวันอย่างนี้นะครับผมมาเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมกันเลยนะครับเข้ามาปุ๊บ อันนี้เราไม่ต้องสนใจละตรงนี้นะครับตรงนี้คือ 200,000 กว่าละนะครับผมเนาะก็ วันเนี้ยนะครับน่าจะแพงนะเมื่อคืนก็แพงนะครับผมนี่เห็นไหมวันที่5นะครับก็ วันแรกนะครับทุกคนนะครับพี่บอมได้ทำการคำนวณหรือว่าคิดเป็นที่เรียบร้อยละนะครับทุกคนไม่ต้องคิดนะครับพี่บอมคิดมาเป็นที่เรียบร้อยละนะครับก็ นะครับ บอกเลยว่าสุดจริงนะครับผม <laughs> ทุกคนเห็นตัวเลขแล้วทุกคนได้จะแบบ เหวอเลยอะทุกคนนะครับสุดจริงนะครับเกินอะไรประมาณนี้นะครับผมนะครับผมไม่รู้ทุกคนเห็นหรือเปล่านะครับอันนี้จะเป็นตัวเลขให้ดูข้างๆแล้วกันเนาะ นะครับประมาณนี้นะครับ วันที่1นะครับ รวมเพชรทั้งหมดนะนี่แค่20อันดับนะทุกคน 14,489,366 เพชรนะครับผมตีเป็นเงินนะครับคร่าวๆ1ล้านเพชรน่ะจะประมาณ 300,000 บาทนะครับผมอันนี้คือคร่าวๆนะประมาณนะครับนะฮะแล้วเงินที่ใช้เติมประมาณกี่บาทนะครับก็ประมาณ 4,829,772 บาท อันนี้วันแรกนะทุกคนวันแรกอันนี้วันแรกนะครับผมวันแรกนะย้ำวันแรกนะครับวันที่2นะครับ เราเลื่อนลงมาเลยวันที่2นะครับ นะฮะตามนี้นะครับผม ใช้เพชรทั้งหมดนะครับ 15,144,400 บาทนะครับเอ้ย400เพชรนะครับผมตีเป็นเงินก็ 5,048,133 บาทนะครับผมอันนี้ประมาณนะครับคร่าวๆเนาะเพราะว่ามัน1ล้านเนี่ยประมาณ 300,000 นะครับสำหรับการเติมเพชรเนาะอันนี้พี่บอมตีให้นะประมาณนะครับผมที่จริงมันเยอะกว่านั้นนะนะฮะอันนี้คือคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวมาดูในเกมก่อนนะครับวันที่3ที่4วันที่3นะครับ วันที่3นี่ไม่เยอะนะครับวันที่3นะครับ ประมาณนี้นะครับวันที่3เพชรประมาณ 14,950,689 เพชรนะครับตีเป็นเงินก็ 4,983,563 บาทนะครับผมเนาะ วันที่4นะครับเลื่อนดูวันที่4กันนะครับวันที่4ใช้เพชรทั้งหมดไปประมาณ 15,255,220 เพชรนะครับผม นะครับก็ตีเป็นเงินก็ 5,085,073 บาทนะครับนะฮะ ผู้เล่น Free Fire นี่รวยจัดเลยนะครับทุกคนนะครับ <laughs> แล้วก็มาดูวันสุดท้ายครับหรือว่าวันที่5ก็คือวันที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับไม่ใช่วันสุดท้ายดินะครับเกือบรองสุดท้ายนะครับพี่บอมคิดมา5วันเนาะนะฮะเพราะว่ามันสุดแค่นี้นะครับ วันที่5เมื่อคืนนะครับ เพชรทั้งหมด 18,030,450 เพชร ตีเป็นเงินก็ 6,010,150 บาทนะครับทุกคนว่าโอ้ หมดคำจะพูดจริงๆทุกคนโอ้แบบ ทุกคนคิดนะคิดกลับกันนะครับอันนี้แค่20อันดับแรกนะที่พี่บอมคิดนะครับ5วันเนี่ยนะครับ พูดหลัก10ล้านเลยเหรอต่อวันนะครับ โอ้นะครับ แล้วคนอื่นๆล่ะที่แบบ ไม่อยากจะพูด คนอื่นๆที่แบบไม่ได้ติดท็อปอะทุกคนนะครับนะครับมันจะเท่าไหร่กันนะครับเดี๋ยวพี่บอมลองคิด เงินทั้งหมดรวมให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับเนาะ เดี๋ยวขอคิดแป๊บหนึ่งนะฮะคิดตรงนี้เลยสดๆเลยนะครับ แป๊บเดียวนะครับ บอกเลยว่า เกมรวยมากนะครับตอนนี้ คือแบบเกมจะแจกอะไรทุกคนก็ได้อะสายฟรีอะรอได้เลยทุกคนเพราะว่าตอนนี้เกมรวยละนะครับ รอได้เลยรอได้เลยนะครับ ตอนนี้เกมรวยละนะครับแค่ไม่กี่วันเนี่ยรวยเลยนะครับผมนะฮะ รวยจัดเลยอ่ะผมบอกเลยอันนี้แค่คร่าวๆนะทุกคนคือแบบว่าคิดให้ทุกคนดูเฉยๆเพราะว่า พี่ว่าทุกคนก็ได้จะอยากรู้แหละนะครับนะครับ5วันนะครับทุกคนรู้เปล่าว่า เป็นเงินเท่าไหร่นะครับ ผมจะพิมพ์ตรงนี้ให้ นะฮะ 25,956,691 บาทถ้วนนะครับทุกคน นี่เลยคือเลขจริงๆนะครับมุมขวาเนี่ยนะครับก็คือ เนี่ย25ล้านทุกคน5วันนะครับ ผมไม่อยากจะพูดเลยนะครับ สุดจริงนะ เดี๋ยวเรามาลุ้นคืนนี้อีกคืนหนึ่งนะครับซึ่ง นะ ตอนนี้ก็อันดับ1เนาะ CG นะครับ 800,000 กว่าแล้วนะครับผมว่ามีล้านนะครับคืนนี้นะอันนี้แค่ที่บอมอัดอ่ะยังไม่ถึง5โมงนะครับ 800,000 ละนะครับอันดับ20อยู่ที่ 200,000 นะครับนะฮะ 200,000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  อยู่4อันดับนะครับ ถือว่าไม่สูงมากแต่อันดับ16ขึ้น 300,000 ขึ้นละนะครับ 300,000 400,000 500,000 600,000 คืนนี้น่าจะไม่เยอะผมว่านะครับน่าจะอันดับ20เนี่ยไม่เกิน 500,000 แน่นอนผมว่านะครับดูจากเชิงแล้วนะครับ น่าจะไม่เกิน 500,000 นะครับเนาะ ก็นี่แหละครับคลิปนี้นะครับก็ ผมว่าทุกคนก็น่าจะอยากรู้เหมือนพี่บอมแหละนะครับเนาะก็นั่นแหละก็เลยมาทำคลิปแบบนี้ให้ดูนะครับพี่บอมอยากรู้แหละที่จริงก็ไม่ได้แบบจะแบบว่ามาต้องมาคิดเกมอะไรให้นะครับเพราะว่า ตอนนี้คือ สุดจริงๆอ่ะทุกคนปีเนี้ยที่พี่บอมเล่นมา3ปีเนี่ยปักธงมาเนี่ยครั้งที่3เนี่ยนะครับใช่ไหมมันมาทุกปีเนาะ1 2 3ครั้งเนี้ยแหละสุดจริงนะครับมันสุดอ่ะก็คือปีที่แล้วอ่ะจำได้อยู่ตอนที่เดือนธันวาทุกคนนะครับ มันแค่ประมาณ 170,000 180,000เนี่ยไม่เกิน 300,000 ด้วยซ้ำนะครับไม่น่าจะเกิน 300,000 อ่ะจำได้อยู่นะครับแต่ตอนนี้คือมันเวอร์ไปแล้วอ่ะทุกคน ล่าสุดเมื่อคืนอันดับ20 830,000อ่ะทุกคนโอ้โห ตอนนี้คือ เพชรเราไม่พูดถึงละเราพูดถึงเงินเลย อันเนี้ยนะครับ25 ล้านเนี่ย900,000เนี่ยทุกคนโอ้โหเติมเป็นล้านเลยอ่ะ20 กว่าล้านเลยครับทุกคน5วันเนี่ย พี่ว่ายังต่ำอ่ะ30 ล้านอ่ะถ้าอันนี้ถ้ารวมทั้งหมดนะอย่างต่ำเป็น30 ล้านบาทนะครับ5วันเนี่ยพี่ว่านะครับ แน่นอนนะครับเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ มันเป็นความจริงนะทุกคนนะครับก็เราคิดดูแล้วกันนะครับว่า คิดถูกคิดผิดนะครับแต่นี่คือคิดคร่าวๆให้ทุกคนได้รับชมกันเพื่อความเพลิดเพลินแล้วก็ แบบกระจ่างนะครับผมตอนนี้นะครับ ผมพี่กระจ่างละว่าโห คำนวณมาให้ทุกคนละนะครับผมพอใจละนะครับผมไม่ต้องการอะไรละตอนนี้นะครับผมแบบโอ้โหแบบ หมดคำซีว่าวนะทุกคน ผู้เล่น Free Fire นี่รวยจริงนะครับโอ้โหยกนิ้วให้เลยนะครับกดหัวใจให้เลย3หัวใจนะครับ รวยจริงนะครับ <coughs> ไม่ใช่เกมนะผู้เล่นนี่แหละรวยนะครับผมเนาะตอนนี้ก็เกมอะรวยนะครับผมเนาะก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะก็มาคิดคำนวณนะครับเพชรทั้งหมดที่ใช้ไปแล้วก็ เป็นเงินเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับผมเนาะผมว่าทุกคนน่าจะไขข้อสงสัยเหมือนกันเลยแหละนะครับผมก็สงสัยนะครับผมนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับวันนี้นะครับผิดพลาดอะไรประการไหนก็ขออภัยด้วยนะครับมีแจกของในเพจนะครับผมวันนี้นะตอนเย็นนะครับอย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ เป็นล้าน20 ล้าน เผลออีก2วันเนี่ย100 ล้านไปเลยนะครับผมไปละทุกคน <laughs> มาดูกันนะครับ นะครับก่อนจบคลิปนะครับพี่บอม stream อยู่ที่เพจนะครับทุกวันนะครับมีไฮไลท์นะฮะสร้างห้องแจกเพชรต่างๆแบบรูปภาพที่ขึ้นอยู่หรือว่าวิดีโอที่ขึ้นอยู่เลยนะครับอย่าลืมนะก็ในเพจ
นี่นะครับทุกคนเมา
Facebook เลย One Piece T-Bomb นะครับหรือว่าพิมพ์ T-Bomb ใน Facebook ก็ขึ้นแล้วนะครับก็อย่าลืมมาดูกันด้วยนะครับ
เราก็ไม่สู้แล้ว
บอกเลยว่ามัน ไฮไลท์ช็อตเยอะนะครับก็อยาก save อันไหนอยากเล่นกับพี่บอมก็มาเล่นได้นะครับผมบ๊ายบายและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันสำหรับคลิปนี้
แป้นพิมพ์ครับแป้นพิมพ์
เจอกันใหม่ครับไปแล้ว
Logitech นะครับตัวนี้
โอเคครับวันนี้เราอยู่กับเว็บ PJ Spin นะครับบอกเลยว่ารอบนี้ผมจะมาสุ่มเพชรนะครับเพื่อแจกทุกคนนะครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นสุดคุ้มโคตรเดือดเติมเงิน500 บาทขึ้นไปรับคูณ2นะครับพี่บอมเติมไป500นะครับได้ไป 1,000 บาทเห็นไหมตุ๊บนะครับก็สมัครง่ายๆผ่าน Facebook หรือว่าที่ทุกคนสะดวกนะครับพี่บอมออกระบบให้ดูนะครับซึ่งง่ายมากๆนะครับสมัครสมาชิกนะครับแบบนี้นะครับจะผ่าน Facebook ก็ได้นะครับ Google ก็ได้แล้วแต่เราเลยหรือว่าจะเป็นอีเมลก็ได้แล้วแต่เรามาเดี๋ยวขอเข้าระบบแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะครับก็เข้าระบบเรียบร้อยแล้วพี่บอมก็จะมาสุ่ม บุฟเฟ่เพชรนะครับมา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันเลยนะครับสุ่มครั้งละ15 บาทหรือว่า15เครดิตนะเดี๋ยวเราจะมาลองสุ่มนะครับมีรางวัลใหญ่นะครับ14792เพชรนะครับโอ้โห 14,000 เลยนะครับทุกคนมาเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันเลยนะครับ ไปครับครั้งแรก ยึด ยึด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 ได้เลยหรือเปล่าเฮ้ย ยังไม่ได้ครับถือว่าเท่าทุน ถือว่าเท่าทุนถือว่าเท่าทุนนะครับ <coughs> ยังเท่าทุนอยู่นะครับเดี๋ยวเปิดเสียงให้ด้วยนะครับ โอเคไปครับ ต่อไปนะครับเว็บมันกว้างไปเปล่า ก็ย่อก่อน เอ้ยยังไม่ได้ยังไม่ได้นะครับ ไม่มีเสียงด้วย เป็นไรเป็นไร ต่อไปต่อไปมันต้องได้สักครั้งแหละทุกคน ต้องได้สักครั้งดิเห็นไหมเห็นไหมทุกคน คุณได้รับเพชร14792 diamond เฮ้ยเป็นไปได้นะครับทุกคนเพชรไปทีหนึ่งนะครับ โอเคครับนี่นะครับคือผมได้นี่ครับ diamond นะครับเห็นไหม จุ๊บนะครับโอเคผมคัดลอกไว้ก่อนนะครับผมได้นะครับเนี่ยเขาบอกว่าติดต่อทีมงานเพื่อรับของรางวัลนะครับก็ติดต่อไปแฟนเพจนะครับแฟนเพจก็ตรงนี้นะครับให้เราติดต่อไปเลยนะครับ ติดต่อไปเลยนะครับผม มานะครับติดต่อครับดีครับผม ใช่ครับ แล้วก็ส่งไปนะครับ นี่ส่งไปเลยนะฮะแล้วก็รอสักครู่นะครับโอเคครับทุกคนเขาส่งมาแล้วนะครับเป็น บัตรกาลีน่าเลยนะครับ อู้ สุดยอดครับผมขอบคุณครับก่อนนะนี่นะครับเขาก็ให้รหัสบัตรมาทั้งหมด3อันนะครับผมขอเซ็นเซอร์นะตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมลองไปเติมให้ทุกคนดูนะครับมา